ถ้าจอ interface นี่มันไม่ยากหรอกต้องปรับตลาดก็ได้นะ อืม ภาพด้านหน้า แรกสุด นี่เวลาเขาปรับเนี่ยเขาจะปรับทุกกล้องทุกตัวจะเหมือนกันหมดใช่ไหมพี่
ทุกกล้องทุกตัวจะเหมือนกันหมดฮะคราวนี้ วิธีปรับของเขาเนี่ยเขามาจะที่โหมดพื้นฐานก่อนนะฮะ
อืม
ดู wave ของข้าวนะเดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะฮะ อันนี้โหมดการป้อนเขามี feeder เราก็ต้องทำครับผมจะปิด เปิดแค่3อันเดียวนะฮะ ไม่รู้มีข้าวหรือเปล่า
อืม
ข้าวไม่มีนะ ข้าวผมกินหมดแล้ว อ๋อมาแล้ว เห็นไหมฮะ มันจะโดด
อืม
มันจะโดดคราวนี้เขาจะ reject ไอ้ช่วงที่โดด นะฮะ ก็คือค่านี้ถูกเซตไว้อยู่ที่100กับ100ใช่ไหม100กับ110ภาพหน้ากับภาพหลัง100กับ110คือกล้องหน้ากับกล้องหลังนะฮะ
อืม ครับ
เพราะนั้น พอเซตเป็นอย่างนี้ฮะผมจะ stop นะ ผมจะ stop นะ คราวนี้เขาก็จะมาเซตค่าให้อยู่ที่100กับ110คือค่าที่เขาเก็บคือค่าเม็ดสีเขาเก็บใช่ไหม คือเก็บที่ค่าที่100ถึง110เนี่ยเก็บไว้อยู่ในช่วง range นะฮะ เสร็จแล้วเขาก็บอกเขาก็มากำหนดตรงนี้นะฮะ ค่าความไวแสงว่าเขาจะ reject ค่าที่เท่าไหร่70 70ลงมานะฮะ
อ๋ออ่ะโอเค
40 up ขึ้นไป
ก็คือแรง
เด้งกันหมดก็คือ
อืม
เขาระบุว่าโอเคคีบแค่ค่าข้าวดีไว้ ส่วนค่า
40 ถึง 70
ส่วนค่าที่ข้าวเสียก็คือทิ้งไปหมดเลย
ตัวนี้เนี่ย มัน0 ถึง 100ใช่ไหมพี่
ถึง100
ของเรามันจะเป็น0 ถึง 255
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ฮะ
ก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าถ้าเราไม่คำนวณเปอร์เซ็นต์นะมันจะเป็น4ถึง0ถึง255 ง่ายดี
คือเขาคือลักษณะคือเขาจะปล่อยข้าวลงมาวิธีการนะคือเขาจะปล่อยข้าวลงมาเงี้ย
อ่า
โดยวิธีเซตเขาจะปล่อยข้าวลงมาปึ๊บ
อ่า
ข้าวที่มันดีเนี่ยมันย่อมมากกว่าข้าวที่มันเสียใช่ไหมฮะตามหลักเพราะนั้นมันก็จะเห็นกราฟที่แตกต่างกัน เราก็เซตค่ากราฟว่าโอเค
อ๋อ ตรงกลางขนาดนั้นนะ
ที่มันถี่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ก็คือเปอร์เซ็นต์ข้าวดีใช่ป่ะส่วนที่มันโดดออกไปคือเปอร์เซ็นต์ข้าวเสีย
อืมอืม ก็คือข้อเสีย
เขาก็จะ keep ค่าที่เป็นข้าวดีไว้ปุ๊บเขาจะเซตและที่เหลือเขาก็จะยิงข้าวเสีย
อืมก็ต้อง calibrate
อย่างนี้สมมุติว่าเมื่อกี้เขา
อืม
keep ค่าที่100ไว้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
อ่า
ถ้าเขาไปกำหนดว่า reject ค่าที่100มันก็จะยิงข้าวทั้งหมดออกหมดเลย
อืม
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเขากำหนดแค่70ก็คือ ก็คือไม่ถึง100อ่ะก็คืออยู่ในช่วง
อืม
range ก็คือ70อยู่แถวๆเนี้ย ยิงออก
อืม
แต่ถ้าเกิดกำหนดขึ้นไปอีก80มันก็จะเข้าใกล้ค่า100มันก็จะมีข้าว
อืม
ดีเวอร์ไปบ้าง
มันไม่เชิงข้าวดีมันก็จะเป็นข้าวที่ออกสีแบบใกล้เคียง
อืม
ก็ยิงออกไป80ก็9 90ก็จะใกล้มากเลยก็จะยิงข้าวดีมันก็คือข้าวมันดีมันก็จะขาวจั๊วะไปเลยทำนองเนี้ยก็มันจะ
อืม
ยิงข้าวแต่ลงสีก็จะขาดทุน ทำนองนี้หลักเกณฑ์คือมีอยู่แค่นี้ สีและกาวเขาปรับไม่ได้
ปรับไม่ได้ใช่ไหม
เขาให้พื้นหลังเป็นสีขาวไปเลย สีขาวไปเลยหลักเกณฑ์คือเขาเป็นสีขาวแต่ถ้าเกิดเจอข้าวเหนียวเมื่อไหร่เขาก็จะดับไฟข้างหน้าทิ้งพอดับไฟข้างหน้าทิ้งสีขาวมันก็จะโดดมาใช่ไหมครับ sine wave มันก็จะ wave มันก็จะขึ้นไปสูงไปข้างบนถ้าเกิดเจอสีขาวมันก็จะโดดขึ้นไปข้างบน
อืม
เขาก็จะกำหนดค่าได้ว่าโอเคเก็บค่าข้าวตรงกลางออก
คือของเราเนี่ยทำให้มันปรับไว้ก่อนเนี่ยถ้ามันหาวิธีที่มันไม่ปรับได้เราก็เอาออกซะมันง่ายกว่าเนาะ
แล้ว เราทำปรับไว้ก่อนปรับ
ทำปรับไว้ก่อนก็ได้อ่า
background ไว้ก่อน ปรับ background หาข้าวดี
อ่า
พอเราคือปรับ background พอเจอข้าวดีปุ๊บข้าวดีมันจะกลืนกับ background เราไปเพราะฉะนั้น
อืมอืม
เราจะเจอแต่ข้าวเสียอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมของเราก็คือวิธีการให้สีของข้าวดีกลืนกับสีของ background ให้เหมือนกับสี
อืม
background
ครับครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นปุ๊บเราจะยิงข้าวได้ทุกชนิด แต่ของเขายิงข้าวเหนียวดำไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาปรับ background ไว้สีขาว
อืม
อืมมันก็มองข้าวเหนียวดำเป็นข้าวเสีย
เป็นข้าวเสียไปแต่ถ้าเกิดเราปรับ background ปุ๊บเราก็จะปรับ background มาหาสีดำซะ
ให้มันสีดำได้
อ่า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 
เพราะ background มันมีของซาตาเก้มันมีสีขาวกับสีดำ
อืม
อืม
ต้องให้มันมืดไปเลยนะ
ข้างหน้า ถ้าเกิดเราจะยิงข้าวเหนียวปุ๊บไปเจอคือถ้าเกิดเราทำให้มัน
อืมอืม
adjust ได้หลายๆอย่างคือเรา ไม่ใช่ว่าแค่วงการขายข้าวเดียวขายถั่วเหลืองถั่วดำถั่วอะไรก็ซื้อไปใช้
เมล็ดเล็กๆได้อืม
แล้วก็จะขายได้หลากหลาย
ต้อง calibrate ใหม่นะ
เราจะขายได้หลากหลาย
โอเค
โอเคคราวนี้ ดีไซน์เครื่องจักรมีแค่นี้คราวนี้จะดูเครื่องผม
ดูเครื่องเนาะ